ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกนะคะ วันนี้เราก๋วยเจ๋งช่วยพ่อทำงานค่ะ ก๋วยเจ๋งช่วยพ่อทำงาน รอก่อนไหมลูก เบิ้งแม่คนเธอเบิ้ง
คนเป็นแล้ว
นี่ เป็นบ่เบิ้ง อ่ะ เอาเซอร์
เอาเสร็จแล้ว
เร็วๆ
มัน ผมมันอัจฉริยะ
เร็วเร็ว เร็วๆ พอ นี่อยู่ประมาณนี้นะคะ
แม่โคตรเก่ง
พอ นี่เอาแค่
แม่โคตร
เอาเซอร์พร้อมเดียวกับอันนั้นแม่
เขาหล่นความ
ไป
แขนมึงแล้วพูดก่อน
นี่
หนึ่งสอง
เออพอ ดูด้วย พอแล้วคนแห้งๆเลย พอ
มาแม่ไปเบิ่งอะไรนะ
ไหนไหนไหนดูสิ
คอยบักเลยแม่ มา
เออ โอ้ย เล่เอ็ดเป็นแล้ว โอ้เก่ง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  ปาดเก่งขนาดเลย ปาด เออตัวเลื่อนอย่างน้อยก็เสื้อน้อยลูก
โอ้ไป ยอดน้ำโคตรแหม
นี่มาหยอดน้ำกรดช่วยพ่อ
มัน
นั่น
แกงต้นจำปานี่
แกงต้นจำปานะคะ มาหยอดน้ำกรดช่วย ช่วยพ่อ ไปแล้ว
ได้สักแถวแล้ว โอ้ ก็คือว่าไอ้เทบ้านนี้
อ๋ อจนท่วมละแล้ว
โอ
นี่นะคะ เด็กๆนะคะช่วย
้ ช่วยพ่อช่วยแม่โอ้ขยันจริงๆอันนี้คือน้องเล น้องเลกับน้องอะไรนี่เอ้
เสื้ออีฮัม เสื้ออีลูก
โอ้ขยันจริงๆว่างจากงานลำก็มาหยอดน้ำกรด
นี่ ใช่ แล้ว
โอ้ ขยันจริงๆนะคะอันนี้ร้านป้าลองนะ
เสื้อลายๆเลยฮัมเล่ เออหยดกระเสื้อเลยลูก นี่
ใส่เลยโอ้ไม้อันนี้อย่างดีบ่นี่
ไม้คนอย่างดีทำไว้อย่างดีเลย
ไม้คนอย่างดีเลย อย่างดีเลยโอ้
บาย แข่งกัน เอา
โอ้มันสูงอยู่เนาะมันก็เลยไม่อยากเห็นเท่าไหร่เนาะเลยเนาะ
<laughs>
ไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็น
นี่ ยาอาชีก็เดินตามนะคะ ถ่ายความสำเร็จของเด็กๆนะคะ
โอ้ขยันจริงๆเพราะว่า จะไม่ได้อยู่แบบ เล่นเกมเล่นอะไรนะคะ
ใช่ช่วยพ่อทำงานค่ะ
ไม่ได้รำ
ช่วยพ่อทำงาน
ไม่ได้รำก็น้องๆก็มา ช่วยหยอดน้ำกรดช่วยพ่อช่วยแม่
เอ อกระโปรงไม้เสื้อเลยลูก
เอามันล้นบ่
มันล้นมันล้น
มันล้นโอ้
นี่ โอ้โห ใส่
ยายดำกับก๋วยเจ๋ง
เสื้อลายๆอีฮะมันจัง พ่อ นี่ อาดเพื่อจะได้เอ็ดลูกเอ็ดเมนี่ใส่ได้ย้อนแล้วได้นี่
ไปซื้อน้ำมนต์มาด้วย
แม่อย่านั่ง
น้ำมนต์ก็เดี๋ยวมาปลูก
จริงแม่อย่านั่ง
อ๋อ นี่ช่วยกันนะคะ
อันนี้จะเป็นสวนของน้าต่ายนี่ก็จะไม่มีต้นสมุนไพรเท่าไหร่นะคะ
ต้นสมุนไพรจะน้อย ต้นสมุนไพรจะน้อย
โอ้พ่อตัดทิ้งหมดแล้ว
พ่อตัดทิ้งหมดแล้วพ่อไม่ค่อยชอบ พอแล้ว
แต่สวนป้า
พ่อ
สองเจ้าน้าต่ายจะเป็นสมุนไพร
โอ้เคยยอดของเพื่ออยู่บ่อนี่นะ
เคย
โอ้เคยไปยอดของเพื่อ
ขออลี
โอ้ยอด น้องเลนี่นะคะเคยไปหยอดกับพี่ภูริมาแล้วนะคะ
อ๋อแบบ
โอ้สมพอ
ที่หน้านะเขาคล่องแคล่วจัง
ใช่
คล่องแคล่วมากเลยน้องคุณปาเคยไปรับจ้าง
หยอด
หยอดกับเขาบอก
เคยไปรับจ้างหยอดกับของภูริ โอ้โห นี่นะคะ ไปดู ชมท้าย โอ้ คลิป เราลงไปดู เดี๋ยวรอบนี้ให้ดูย่าให้ดูเด็กๆก่อนเนาะ
ให้ดูแกงส้มจำปาว่าเขามีทั้งงานลำมีทั้ง
ให้ดูเด็ก ยังมาช่วยพ่อทำงานนะคะ
หยอดทั้งสด เขาก็ขยันนะเด็กเขาไม่ได้ติดเกมไม่ได้อะไร เขาขยันมาก
ใช่ ดูน้องเล
เด็กเด็ก
น้องเลก็ขยันค่ะน้องเลก็ขยัน
เด็กบ้าน คือเด็กชนบทเนาะเด็ก
ดูก็เจ๋ง
เด็กชาวบ้านเราก็จะประมาณอย่างนี้
เพราะแต่ก่อน ญาตินี่แต่ก่อนถ้าเป็น หมากยางแตกใหม่แบบนี้นะย่านี่เขาก็ซื้อนะแต่ก่อนเขารับซื้อนะ
อ๋อ ใช่ ใช่ใช่แมน
เด็กๆเขาจะมาเก็บไปขาย
เด็กๆเขาจะเก็บไปขายใช่
กิโลละเท่าไหร่นะ10 บาท12 บาทนี่แหละ
อ่านั่นแหละ10 บาทนี่แหละ
น
เมื่อี่ก่อนก็มีแต่ตอนนี้เขาไม่ซื้อ
นะคะ มีคนมาแต่ตอนนี้เขาไม่ได้ซื้อแล้วนะคะ
เขาตอนนั้นก็เขาก็พากันเก็บเม็ดยางขาย
ใช่ นี่ เด็กๆก็ช่วย พ่อทำงานนะคะ
พ่อทำงาน
โอ้เหลืออยู่ ไปแล้วก็กลับ ก็หมดนะ
ย่าว่านะย่าว่าสวนก๋วยเจ๋งเนี่ยไม่มีต้นสมุนไพรเลย
ไม่มี
แต่บอกก๋วยเจ๋งบอกว่า
มีก็ นิดหน่อย
นิดหน่อยเนาะ
นี่ มีก็เล็กน้อยนิดหน่อย
มีเล็กน้อยเพราะว่าก๋วยเจ๋งบอกว่าพ่อตัด
ใช่พ่อตัดแล้วเพราะว่า
พ่อตัดหมดแล้ว
มันจะฮก
มันจะลุกนะคะ
เราไปดูที่สวนลุงดีไหมนี่
ค่ะถ้าขายนี่ไม่สู้ไม่จะไม่ได้เงินนะนี่มันไม่มีสมุนไพรนะนี่ถ้าเราซื้อนี่
<laughs> สวนน้าตาย
เราจะไม่ได้นะนี่จะไม่ได้เงินนะนี่มันหมดแล้ว
สวนน้าตายสวนน้าเสริมนี่จะไม่ค่อยมีสมุนไพรเท่าไหร่นะ
ถ้าเขาจะซื้ออะไรนี่ไม่ได้นะน้าต่ายนะ
โอ้
ลุงนี่จะได้เยอะนะถ้าเขาโน่นโน่นเห็นไหมนี่สมุนไพรลูกสวนลุงอ่ะ
โอ้ โอ้โห
จะได้เยอะนะเนี่ย
เยอะเลยนะเนี่ย
โอ้ อัน FC เนี่ยมาสักที่ขั้นรถนี่ก็บ่เบิดได้นี่มาเอาสมุนไพรล่างนี่
แม่นนั่นแล้วแม่นนั่นแล้ว
ปลูกไว้พ่อมันน่ะตายน่ะ
ฮะ
ไว้ไผน่ะ
ไว้นะใต้นี่ ไว้ข่อยนี่แล้วแต่ว่าบ่ได้มาตัดกิน มันหงำมันหงำมันหงำเลยบ่ได้ อันนี้ นี่นะคะ มีเยอะ
ที่มาเอาสมุนไพร
นี่
อันให้เล่านี่โอ้ยมันบ่อึดบ่อยากนี่พี่น้องเอ้ย
มาเอาไปเลยนะคะ
ไผ่อันเฮ็ดอันนี้
ดูเด็กๆดูเด็กๆช่วย พ่อช่วยแม่ทำงานนะคะ
น้องเลนะคะ
นี่
น้องเลนะคะน้องเลแล้วก็น้อง
มีน้องเลน้องแพรดำแล้วก็ น้องเพชรนะคะแล้วก็ก๋วยเจ๋งนะคะ ช่วยพ่อทำงานวันนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะต่ายก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยว เราจะไปช่วยตามหาคุณตากันอีกแรงนะคะ หนทางไหนที่เราพอจะช่วยได้เราก็ช่วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะต่ายก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ